ในบทเรียนนี้เราอยู่กันที่เรื่องของ โอกาสของเหตุการณ์ ให้นักเรียนลองพิจารณาดูเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ จากการไขลูกอมทั้งสามตู้ ว่าเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ตู้ที่หนึ่งเนี่ยมีลูกอมสามสิบเม็ดเป็นสีฟ้าทั้งหมด ตู้ที่สองมีลูกอมห้าสิบเม็ดเป็นสีแดงทั้งหมด และตู้ที่สามนะครับมีลูกอมสี่สิบเม็ดเป็นสีฟ้ายี่สิบห้าเม็ดและสีแดงสิบห้าเม็ด โดยให้นักเรียนเนี่ยลองตอบเหตุการณ์ต่อไปนี้จากทั้งหมดเหตุการณ์นะครับ ว่าโอกาสของเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน อาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ในข้อที่หนึ่งป๋องไขได้ลูกอมสีฟ้าจากตู้ที่หนึ่ง ซึ่งตู้ที่หนึ่งเนี่ยมีลูกอมสีฟ้าทั้งหมดเลย แสดงว่าเรามีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ที่จะไขได้ลูกอมสีฟ้าจากตู้หมายเลขหนึ่ง เหตุการณ์ที่สอง พลอยไขได้ลูกอมสีขาวจากตู้ที่สอง ซึ่งตู้ที่สองเนี่ยมีลูกอมสีแดงทั้งหมดเลยห้าสิบเม็ด เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางที่พลอยจะไขได้ลูกอมสีขาวจากตู้หมายเลขสองได้เลย ก็คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเหตุการณ์ที่สาม ผิงไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้ที่สาม ลูกอมตู้ที่สามเนี่ยมีลูกอมสี่สิบเม็ด ประกอบไปด้วยสีฟ้ายี่สิบห้าเม็ด และสีแดงสิบห้าเม็ด ซึ่งผิงมีโอกาสที่จะไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้ที่สาม เนื่องจากมีลูกอมอยู่สิบห้า สิบห้าเม็ดนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ เหตุการณ์ที่สี่ ออมไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้ที่หนึ่ง ในตู้ที่หนึ่งเนี่ยมีลูกอมสีฟ้าทั้งหมดเลย ซึ่งไม่มีโอกาสที่ออมจะไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้หมายเลขหนึ่งเลย ซึ่งไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเหตุการณ์ที่ห้า เหตุการณ์ที่ห้า หวานไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้ที่สอง ตู้ที่สองเป็นลูกอมสีแดงทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นหวานมีโอกาสไขได้ลูกอมสีแดงจากตู้ที่สองได้อย่างแน่นอน และเหตุการณ์สุดท้ายคือเหตุการณ์ที่หก ปุ้งไขได้ลูกอมสีเขียวจากตู้ที่สาม ในตู้ที่สามไม่มีสีเขียวเลยสักเม็ด เพราะฉะนั้นปุ้งไม่มีโอกาสที่จะไขได้ลูกอมสีเขียวจากตู้ที่สาม ก็คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอบได้ถูกคนละกี่ข้อเอ่ย ในบทเรียนเรื่องความน่าจะเป็นนี้เราจะเรียนกันทั้งหมดสี่ episode นะครับ episode แรกก็คือการทดลองสุ่มและความน่าจะเป็นของลูกเต๋า episode ที่สองก็คือความน่าจะเป็นกับการโยนเหรียญ episode ที่สามนะครับเป็นความน่าจะเป็นของไพ่และลูกบอล และ episode ที่สี่นะครับเป็นความน่าจะเป็นในชีวิตจริง มาที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องการทดลองสุ่มและความน่าจะเป็นของลูกเต๋า การทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มเป็นการทดลองซึ่งเราทราบว่าผลลัพธ์อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่เราไม่สามารถบอกได้อย่างถูกต้องแน่นอนว่าในแต่ละครั้งที่ทดลอง ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรในบรรดาผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหล่านั้นนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างในสถานการณ์ที่หนึ่งกันนะครับ ในการโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้าง ใช่แล้วครับ ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นหัวหรือก้อยก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างถูกต้องแน่นอนว่าการโยนเหรียญแต่ละครั้งจะออกอะไร แต่เราทราบผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ในสถานการณ์ที่สอง การทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นสามารถเกิดอะไรได้บ้าง ใช่แล้วครับ ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็มีแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือหก แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าในการทดลองโยนลูกเต๋าครั้งนี้จะออกอะไรอย่างแน่นอนนะครับ สถานการณ์ที่สาม หยิบลูกแก้วหนึ่งลูกจากภาชนะที่มีลูกแก้วเป็นสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีเหลืองอย่างละหนึ่งลูก นักเรียนคิดว่าจะหยิบลูกแก้วได้อะไรบ้างครับ จากผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด แน่นอนครับว่าเรามีโอกาสที่จะได้ลูกแก้วสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีเหลืองอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ไม่สามารถบอกได้อย่างถูกต้องแน่นอนว่าหยิบครั้งนี้จะได้ลูกแก้วสีอะไรนะครับ แต่เราทราบว่ามันมีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้าง ลองพิจารณาการกระทำต่อไปนี้นะครับว่าเป็นการทดลองสุ่มหรือไม่นะครับ ข้อที่หนึ่ง การจับฉลากของขวัญปีใหม่ นักเรียนคิดว่าเป็นการทดลองสุ่มไหมครับ ใช่แล้วครับ การทดลองสุ่ม จากการจับของขวัญสลากปีใหม่ ในแต่ละครั้งเรารู้ว่าเราจะมีโอกาสหยิบได้เบอร์อะไรบ้างจากหมายเลขทั้งหมดที่เราเป็นคนทำสลาก แต่ไม่เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าการจับฉลากครั้งนี้จะได้หมายเลขอะไร สอง การถอนเงินจากธนาคาร นักเรียนคิดว่าเป็นการทดลองสุ่มไหมครับใช่แล้วครับ ไม่เป็นการทดลองสุ่มนะครับ เพราะว่าการถอนเงินจากธนาคารเราต้องระบุจำนวนและตัวเลขเข้าไป ซึ่งเรารู้ว่าเราจะระบุตัวเลขอะไรเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่การสุ่ม ต่อไปข้อที่สามนะครับ การเลือกเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางไปโรงเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นการทดลองสุ่มไหมครับใช่แล้วครับ ไม่เป็นการทดลองสุ่ม เพราะการเลือกเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางไปโรงเรียน เรารู้ว่าเราจะเลือกเส้นทางซ้ายหรือขวาที่เราจะใช้ในการไปโรงเรียน แต่เราไม่ได้ใช้การทดลองสุ่มนะครับ การทดลองสุ่มที่กล่าวขึ้นมานั้นกำหนดให้ผลลัพธ์ในแต่ละแบบที่เกิดขึ้น มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างละเท่าๆกัน ซึ่งในการศึกษาโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆที่สนใจจากการทดลองสุ่มจะเกิดขึ้น ด้วยจำนวน เราเรียกจำนวนนั้นว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ โดยที่เหตุการณ์ก็คือสิ่งที่เราสนใจ โดยพิจารณาจากการทดลองสุ่ม ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง สิ่งที่เราทราบก็คือ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีหกแบบ คือลูกเต๋าที่หงายขึ้นแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือ หก โอกาสที่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือ หก นั้น มีโอกาสเท่าๆกัน ครูยกตัวอย่างเหตุการณ์ เช่น เหตุการณ์ที่ครูสนใจก็คือลูกเต๋าขึ้นแต้มที่น้อยกว่าสาม นักเรียนคิดว่า มีแต้มอะไรบ้างครับที่น้อยกว่าสาม ใช่แล้วครับ การที่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มน้อยกว่าสามนั้นมีอยู่สองแบบ ก็คือขึ้นแต้มหนึ่งและสองจากผลลัพธ์ที่มีทั้งหมดหกแบบนั่นเอง จึงได้ว่าโอกาสที่ลูกเต๋าจะหงายขึ้นแต้มที่น้อยกว่าสามเนี่ยก็คือสองแบบจากทั้งหมดหกแบบ หรือก็คือสองส่วนหก หรือหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับสองส่วนหกหรือหนึ่งส่วนสามเป็นจำนวนที่แสดงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจากการทดลองสุ่มเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้น จำนวนดังกล่าวก็คือสองส่วนหกและสองส่วนสามเนี่ยก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่ลูกเต๋าจะหงายแต้มน้อยกว่าสามนะครับ ซึ่งเราสามารถหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ได้จากการทดลองสุ่ม โดยใช้สูตรความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หรือตัวย่อก็คือ P วงเล็บ E นะครับ ก็คือจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองสุ่ม โดยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space ครับ